ช่วงชีวิตมีไฟ
ท่านผู้ชมครับพบกันอีกแล้วในช่วงชีวิตมีไฟ
ครับผม
นะครับช่วงนี้ก็จะเป็นการ มีอะไรมาเล่าให้กันเล่าสู่กันฟังว่างั้นสนุกสนานร่าเริงกันดี
ใช่ว่า ครับผม
วันนี้โป้งมีอะไรเล่าให้พี่ฟัง
วันนี้เราก็จะมีทำการทดลองเหมือนคราวที่แล้วนะครับคือการทดลองเกี่ยวกับ เครื่องปรับอากาศคราวที่แล้วเราทดลองเกี่ยวกับการตากผ้าความชื้นในห้องความชื้นในระบบปรับอากาศ
ความชื้นในระบบปรับอากาศ
วันนี้ก็เลยจะมาลองถึงกับการปล่อยให้ความร้อนเข้ามาหรือการมี ความร้อนในระบบ ในห้องปรับอากาศใช่ครับ
ระบบห้องปรับอากาศ คราวที่แล้วอะไรตากผ้า
เราตากผ้าคราวนี้พอตากผ้าเสร็จเราต้องรีดครับคราวนี้เราต้องรีดผ้าคราวนี้
เอาเหรอรีดผ้าอ๋อโอเค
เราก็เลย เวลารีดนะอากาศบ้านเราก็ร้อน
อ่าฮะ
ก็เราก็อยากจะรีดผ้าเย็นๆใช่ไหมคนก็ไปรีดผ้าในห้อง
ครับ ห้องแอร์อ๋อ
ปรับอากาศห้องแอร์ คราวนี้เราก็เลยอยากรู้ว่าการรีดผ้าในห้องแอร์เนี่ยทำให้ ระบบมันทำให้ แอร์ทำงานมากขึ้นไหมหรือเครื่องปรับอากาศทำงานหนักขึ้นไหม
เดี๋ยวรีดผ้าเนี่ย ห้องเดิม
ห้องเดิมใช่
คือ3เมตรคูณ6เมตรความสูงประมาณ
3 เมตร
3เมตร
ครับผม
พื้นที่18ตารางเมตรสูง3เมตรแล้วก็แอร์1ตันเป็นแอร์อินเวอร์เตอร์ด้วย
1 ตัน ใช่เป็นอินเวอร์เตอร์
แอร์อินเวอร์เตอร์ด้วย
ครับผม
คราวนี้รีดผ้าเนี่ย2ตัวเหมือนเดิม
เรารีด2ตัวครับผม
2ตัวรีดแบบสวยเลยเปล่ารีดนานเปล่ารีดนานไหม
เรารีดไปครึ่งชั่วโมง <laughs> 2 ตัว
รีดไปครึ่งชั่วโมง
เราพยายามจะ
เอาให้กริบ
กริบนะเราเน้นกลีบ
ไม่ อ๋อเหรอ
เน้นกลีบนะ
ไหนได้ผลไงบ้าง
คราวนี้ผลเนี่ยผลออกมานะครับก็คือพอเรารีดผ้าปั๊บนะครับความร้อนมาเนี่ย เครื่องปรับอากาศทำงานสูงทันที
สูงกว่าปกติทันที
อัน สูงกว่าปกติทันทีซึ่งอันนี้เนี่ยแบบเป็นอันนี้เราต้องคิดว่าเครื่องปรับอากาศอันของเราเป็นอินเวอร์เตอร์ซึ่งการทำงานปกติมันจะไม่เริ่มจาก 100%
ครับ
คราวนี้เนี่ยมันพอมีการรีดผ้าขึ้นมาทำให้ความร้อนเพิ่มขึ้นเนี่ยกราฟจะเห็นได้เลยว่า มีการทำงานที่สูงกว่าการทำงานปกติทันที แล้วก็จะสูง
ทำงานเกือบตลอดเวลา
มีการตัดต่อเรื่อยนะครับแต่ว่าตัดต่ออย่าง มีการตัดต่ออย่างรวดเร็วนะ
ครับครับ
บ่อยมีบ่อยแล้วก็
ครับเขาเลี้ยงของเขาไว้
ใช่เลี้ยงอุณหภูมิไว้ใช่
อินเวอร์เตอร์ไว้ โอ้ยแต่สูงกว่าระบบปกติชัดเจนนะเนี่ยตามกราฟ
ชัดเจนมากครับผม
ถ้าเกิดรีดสัก3ชั่วโมงนี่เป็นไงเนี่ย
โห
ก็กินก็เพิ่มทั้ง 3 ชั่วโมงเลยแหละ
เปลืองไฟ กินขึ้นเพิ่ม 3 ชั่วโมงนี้ก็จะคือ heat load ก็จะเพิ่ม ขึ้นทั้ง3 ชั่วโมงนะครับ
โอเครีดผ้าเนี่ยจบแล้วนะจบแล้วคราวนี้พี่ อยากจะทราบว่าตอนที่เราเปิด แอร์เนี่ยพี่เจอบ่อยพี่ไปทำงานในต่างประเทศมานะพี่เจอบ่อยหรือบ้านเราก็แล้วแต่เปิดประตูทิ้งไว้บ้าง ใช่ไหมเปิดหน้าต่างทิ้งไว้บ้าง ปิดประตูไม่ดีบ้างอะไรบ้างอะไรเงี้ย โป้งวัดมาหรือเปล่า
คราวนี้ก็จะเป็น อีกเคสหนึ่งอีกกรณีหนึ่งก็คือการวัด ว่าถ้าเกิดเราเปิดประตูทิ้งไว้ในห้องเนี่ยมันจะทำให้ เครื่องปรับอากาศทำงาน หนักขึ้นไหมหรือทำงานอย่างไรเราก็อยากจะรู้ว่าเปิดประตูทิ้งไว้เนี่ยเครื่องปรับอากาศเนี่ยจะทำงานหนักขึ้นไหม
อย่างไร ครับ
คราวนี้การทดลองเราก็จะเข้าไปเปิดประตูทิ้งไว้เลย ครึ่งชั่วโมง
ครึ่งชั่วโมง
แล้วเราก็จะมาดูว่า ครึ่งชั่วโมงเนี่ยเครื่องปรับอากาศจะทำงานหนักขึ้นไหม
เพราะเดี๋ยวนะพอเปิดไปเนี่ยข้างนอกเนี่ย อุณหภูมิภายนอกเนี่ย เท่าไหร่โดยประมาณ
เป็น อุณหภูมิภายนอกประมาณ
นอกห้องนะนอกห้องแอร์เอานอกห้องแอร์
นอกห้องแอร์เนี่ยประมาณ31องศา
31 องศา
31องศาครับ
อ๋อก็แสดงว่าในบ้าน
ในบ้าน
ข้างนอกบ้านต้องร้อนกว่านี้
ใช่ในบ้าน
อันนี้คือในบ้านธรรมดา
ครับผม
และข้างนอกบ้านประมาณเท่าไหร่วันนี้
ข้างนอกวันนี้น่าจะ35
35 พอในบ้านมาก็เหลือ30 31อ๋อคือเปิดมาเจอ31เมื่อกี้ห้องตั้งอุณหภูมิเท่าไหร่
ใช่ครับ 31ครับผม ห้องเมื่อกี้ห้องตั้งอุณหภูมิไว้ที่20องศา
20 องศาเลย
20เพราะว่าเราจะให้การทดลองเห็นผลชัดเจน
อ๋อ
ก็ปกติเราก็จะตั้งอุณหภูมิไว้ที่25องศานะครับ
แต่ตอนทดลองเราใช้ 20
แต่การทดลองเนี่ยเราจะใช้20องศาเพื่อที่จะเห็นผลได้ชัดเจน
เพราะอะไรไม่งั้นท่านผู้ชมไม่งั้นถ้าเกิดเราตั้ง25เนี่ยนะกว่าจะตัดกว่าจะต่อใช่ไหมเครื่องแอร์กว่าจะทำงานกว่าจะเห็นกราฟรอนาน
ใช่มัน นานเรา
เอาอันนี้เลยอันนี้เราให้เห็นเราไม่ได้บอกว่า มันใช้พลังงานเพิ่มเท่าไหร่แต่เราบอกว่า เขาจะทำงานเพิ่มอย่างไรถูกไหมพออย่างไรปั๊บไม่ว่าท่านจะตั้งยังไงเขาก็ทำงานประมาณนี้แหละ
ใช่ ใช่
แต่มันก็จะนานขึ้นคราวนี้ถ้าเราอยากได้ตัวเลขเนี่ยจะใช้การทดลองอีกแบบหนึ่ง
อืม
อันนี้ให้เห็นลักษณะการทำงานเฉยๆต้องเดี๋ยว
ใช่ใช่เราจะ
จะมี พี่ๆน้องๆวิศวกรอยู่ <laughs> ที่บ้านเฮ้ย พี่เอ๋พี่โป้งพูดผิดนี่หว่าไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้ดูลักษณะการทำงานว่าน่าจะออกมาแบบไหนเราไม่ได้มาคำนวณตัวเลขนะตรงนี้
ไม่ใช่ครับผม อืม ครับ
ถูกไหมเพราะแต่ละที่ก็ตั้งอุณหภูมิไม่เท่ากัน
ครับผม ใช่
ambient temperature ก็ไม่เท่ากัน
หรือว่าอุณหภูมิภายนอกก็ไม่เท่ากันนะครับผม
คือมัน ตัวแปรมันเยอะมากเพราะฉะนั้นเราดู
ใช่
การทำงานเฉยๆ
ครับ
ไหนประตูว่าไงประตู
ตอนเปิดปิดประตูเนี่ยครับเราก็เริ่มจากการเปิดประตูเข้าไปข้างในแล้วปิดประตูไว้ โดยมีคนอยู่ข้างใน เราก็จะเห็นว่าค่าเนี่ยมันจะพุ่งขึ้นมาเพราะเรามีการเข้าไปข้างใน แล้วก็ระบบปรับอากาศก็จะทำงานเป็นปกติ ก็เข้าสู่ระบบปกติ
คือมันจะโดดขึ้นมาหน่อยนึง
หลัง โดดขึ้นมาหน่อยหนึ่งใช่ครับ
เพราะว่ามันมีฮีทจากภายนอกและฮีทจากคนเข้าไปอ๋อเฮ้ยแต่เขาเร็วดีนะ
แล้วก็คนด้วยใช่ครับผม เร็วเขาทำงานเร็วมากครับแล้วตอนนี้เขา
เขาทำงานเร็วแอร์ระบบอากาศ
อุณหภูมิปกติปั๊บคราวนี้เราเปิดประตูค้างไว้ ประมาณครึ่งชั่วโมง คราวนี้เราก็จะดูว่าการทำงานของเครื่องปรับอากาศเป็นยังไงเนี่ยฮะกราฟก็ออกมา
โอ้โห
ชัดเจน
ชัดเจน อันนี้เปิดไว้ตลอดเลยถูกไหม
<laughs> ใช่ เปิดประตูไว้ตลอดค้างไว้ตลอด
โอ้โห ใช่ไหมนั่นแสดงว่า อันตรายเหมือนกันนะ
อันตรายครับ
คือ นอกจากเปิดประตูเนี่ยมันเหมือนกับว่ามันเป็นความตั้งใจถูกไหมแต่ความไม่ตั้งใจมันก็ทำให้เกิดความร้อนเข้ามาในระบบเหมือนกัน
ใช่ ใช่
เนี่ยพอเห็นอย่างนี้เนี่ยผมเรียนท่านผู้ชมว่าต้องช่วยกันดูแลหน่อยเอาล่ะวันนี้โป้งเอากราฟมาให้ดูเนี่ยเป็นประโยชน์
ใช่
ขอบใจมาก
เราก็ได้รู้นะว่าการทำงาน
จะได้รู้ว่าการทำงานเนี่ยมันเพิ่มขึ้นอย่างชัดเจนแหละแต่เท่าไหร่เนี่ยเดี๋ยวเราต้องเทสกันอีกรอบนึงนะครับแต่ยังไงมันเพิ่มขึ้นแน่ๆแหละ
อืม ครับ
5% 10% เนี่ย
ใช่
แน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ผมฝากไว้หน่อย
ครับผม
นะครับเรื่องการใช้พลังงานอย่างมีประสิทธิภาพถ้าท่านผู้ชมมีคำถามอะไรที่อยากจะให้เราตอบ
ครับ หรือมีกรณีอะไรเล็กๆน้อยๆเขียนถามมาได้นะครับใน
นะครับ
Facebook
ใน Facebook นะครับเดี๋ยวเราจะพยายามตอบให้ตามหลักวิศวกรรม
ครับผม ใช่ครับครับผม
นะครับงั้นเดี๋ยววันนี้เราลาท่านผู้ชมไปเลย
ครับผม
นะครับโอเคครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ